นี่คือนะครับกล้องระดับ full frame นะครับที่ผมใช้อยู่นะก็มันจะมีขนาดเท่านี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าขนาดของ sensor size นั้นมีผลต่อการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอยังไงนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง NOP CUT นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆสบายกันดีนะฮะนี่คือนะครับกล้องระดับ full frame นะครับที่ผมใช้อยู่นะจะเห็นจะสังเกตตรงนี้นะฮะข้างในตรงนี้คือเซนเซอร์ของมันนะครับนี่คือของขนาด full frame size นะครับถ้าเป็น APS-C มันจะเล็กลงมากว่านี้นะ